จริง
ช่วยสวดมนต์ ล่าสุดต้องใช้คาถามาช่วยแล้ว
แต่ว่าถ้าเป็นฝ้าผมว่ามันก็จะได้ทำให้หน้าดูไม่ได้แก่มากดีครับมัน
เออ
เลยฟิลเตอร์อะ
ฟิลเตอร์
หรือว่าเรา
ถ้าทากันแดดปุ๊บหายเลย
เอาพี่ดูไม่เห็นด้วยขอโทษครับ
อ๋อ เหมือนอยู่ทะเลหมอกไง
อ๋อ
อยู่ภูทับเบิก
และขณะนี้นะครับพวกเราอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวจังหวัด โอ้ไม่ละครับอยู่ได้ครับผม เราจะร้อนไปด้วยกัน
จะเห็นว่ามีหมอก จะเห็นว่ามีหมอกลาลานตา
อยากอยู่แย่งออกซิเจนเฉยๆไม่มีอะไรครับ
แต่กี้เหมือนใช้โนเกียค่ะ
เล่นตลกไป
ถอดเสื้อนิดนึงนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอาจริงเหรอ
ร้องเพลงชาติดีกว่า6 โมงยังครับ ออกนาฬิกาตาย
ได้แล้ว
กล้องมันเย็นกล้องมันเย็น
ก็มันเย็นใช่เราก็เคยเป็นผมเข้าใจครับไม่ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะผมเป็นแบบช่างภาพเราจะเข้าใจกันดีว่าเวลากล้องมัน
กล้องมันเย็น
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาให้สัมภาษณ์ใหม่ เข้าใจดีเลย
เป็นช่างภาพมาก่อนฟัง
โอเคแล้วครับเจ้าไหนอยู่มานานที่สุด ดูจากป้ายครับ อันนี้
ดูจากไม่ไปถึงว่าอุปกรณ์เนี่ย ดูจากอุปกรณ์
ถ้าอุปกรณ์ก็คือช่วงนี้ทำงานหนักสุด
มีหลักฐานเนี่ยว่า
ใครทำงานหนักสุด
เนี่ยว่าใครทำงานหนักสุด
ทำงานไม่หมายถึงว่าสื่อโอเค
แล้วไม่กูมันต่ำ
ครับ
เต้ไม่ได้ร้องไห้ เต้ไม่ได้ร้องไห้หน้าเยอะ
แต่หน้าเตหน้ายมแล้ว
นี่ ไม่ได้ครับขอโทษครับ
เค้กอ่ะ
เข้าแคบเลยครับเข้าแคบ
เออ
อันเหน่งไม่น่าจะอวยพรไหมครับ
เหน่งว่าไงเหน่งว่าไง
เลขอายุ32แล้วเราจะอวยพรอะไรเขา
ตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้จริงว่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เตยังไม่ยอม
ครับ
อะไรนะ